ตอบน้องวันค่ะ การที่ชาวลับแลเขา เอาของมาฝากอ่ะ ซึ่งพี่รุ่งเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ยบ่อยครั้งนะคะ ที่พี่รุ่งไปพักที่ไหนอ่ะ พี่รุ่งจะบอกเลยว่า พี่รุ่งจะเจอถ้าถ้ามีชาวบังบดลับแลหรือมีเจ้าถิ่นเรียกว่าพระภูมิเจ้าที่ที่ท่านอยู่ที่นั่นที่จะอยู่เป็นลักษณะเป็นหมู่บ้าน บางสถานที่ที่ท่านได้โมทนาบุญกับพี่รุ่งอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเราไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราไปอยู่ณสถานที่ตรงนั้นเนี่ย ท่านก็อยากจะให้ของที่ระลึกกับพี่รุ่งหลายๆครั้งที่พี่รุ่งได้รับนะคะ บางทีท่านก็จะหอบเป็นทองมาให้ บางทีท่านก็จะใส่เป็นเป็นตะกร้ามาให้ บาง อ่า ในสถานที่เนี้ยท่านให้มาเป็นลักษณะเป็นแท่งเหมือนเทียน เป็นแท่งเหมือนเหมือนเทียนนะคะ ผู้หญิงแล้วก็เด็กๆเอามาฝาก เอามาเพื่อ ให้เป็นกำลังใจในการที่ อ่า เห็นเราปฏิบัติความดี พี่รุ่งจะบอกว่าการไปแต่ละที่ของพี่รุ่งอะค่ะ มันถามว่าอยากเจอแบบนี้ไหม ก็ไม่ได้ไม่ได้อยาก แต่จะได้เจอโดยอัตโนมัติ เจอทุกที่ที่ไปค่ะ ที่แปลกๆที่เราไปหรือที่เราไปพักที่ไหนที่เป็น อ่า ธรรมชาติหรือเป็นแหล่งที่ ท่านมีของท่านอยู่แล้ว อย่างตามความความเข้าใจของพี่รุ่งนะคะ พี่รุ่งก็เข้าใจว่าท่านเหล่านี้ เป็นเหมือน อ่า ภูมิ หรือเป็น เป็นอยู่กลุ่มที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุด แต่ท่านจะรักษาศีลแล้วก็มีสัจจะมากค่ะ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป อันนี้คือเป็นคุณธรรมของเทวดานะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้นับถือแล้วก็ไม่ได้เชื่อเทวดา อันนี้พี่รุ่งไม่ค้านนะ แต่ว่าพี่รุ่งเชื่อ เพราะ อ่า ในอนุสติทั้งสิบก็จะมีค่ะ เทวตานุสติด้วยในนั้น คือพี่รุ่ง พี่รุ่งเคารพ ทุกเผ่าพันธุ์ ทุกทุกสายนะคะ แล้วพี่รุ่งก็เจอหลายๆ หลายๆกลุ่มที่เคยเจออย่างกลุ่มคนทาน อ่า กลุ่มบังบด หรือกลุ่มของสายพญานาค สายยักษ์ สายครุฑ รุ่งเจอในหลายๆสถานที่ที่แตกต่างกันไป แต่ถามว่าท่านให้เรามาเราเอามาใช้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ใช้ไม่ได้ แต่เราก็จะขอท่านว่าขอเปลี่ยนเป็นทรัพย์ในทางโลกที่พี่รุ่งสามารถใช้ได้ คือให้พี่รุ่งมีความคล่องตัวก็แล้วกัน สาเหตุที่พี่รุ่งไม่รับท่านเพราะอะไร พี่รุ่งเคย เคยรับแล้วเคยมีสถานที่หนึ่งที่เอามาฝาก ท่านหอบมาฝาก แล้วท่านบอกว่าเข้าในเขตห้องไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเรามีการสวดกันเขตก่อนนอน ท่านก็เลยบอกว่าย่าจะกองไว้ตรงนี้นะลูก ท่านกองไว้ให้ตรงหน้าห้อง พอตื่นเช้ามาพี่รุ่งเปิดห้องออกมา เจอเป็นใบไม้ จากทองที่ท่านหอบมาเยอะแยะมากเป็นกองใบไม้ แต่พี่รุ่งก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคนละมิติเราใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ตอบน้องวันให้น้องวันเข้าใจว่า โอ้โห ทองของท่านสวยงาม แต่แต่ที่พี่รุ่งเคยได้รับพระทองคำอันนี้อันนี้ได้จริง อันนี้ท่านเอามาใส่ในกระเป๋าให้ แล้วก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นพระทองคำ แต่ทองอ่ะมันไม่ใช่ทองในโลกมนุษย์ ก็เป็นทองในโลกของท่าน ซึ่งเราไม่สามารถเอาไปจำหน่าย แต่ในในในความรู้สึกของจิตใจเราก็ดีใจที่ท่านแบ่งปันไว้ให้เราได้บูชานะคะ เดี๋ยววันวันหน้าจะเอามาอวดค่ะน้องวาน ขอบคุณนะคะที่ถามพี่รุ่งมา สวัสดีค่ะ